สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Aohtella’ โอ๋มาเล่านะคะ วันนี้โอ๋อ่านไพ่จะมาเล่านิทานชีวิตค่ะ เป็นหัวข้อใหม่สำหรับการอ่านไพ่ของโอนะคะ จะเป็นการทดลองครั้งแรกนะคะ ในการอ่านไพ่ประจำวันเกิด ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ จะแล้วแต่ว่าเป็น สิบ วันหรือ สิบเอ็ด วันนะคะ คราวนี้จะเป็นสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะเป็นเรื่องราวทั่วๆไป แล้วก็การงานการเงิน ความรักสุขภาพนะคะ แล้วก็คำแนะนำสำหรับชาววันจันทร์นะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคนเกิดวันจันทร์ ในตอนนี้เป็นยังไงคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วยค่ะ Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญค่ะ และ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้านะคะ สถานการณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่นิ่งๆก็ได้นะ ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ มีความสุข อิ่มหนำสำราญ อยู่ดีมีสุขนะคะ อาหารการกินไม่ได้ขาด อาจจะมีคนคอยส่งสวยส่งมอบ หรือว่าจะเป็นพนักงานนำส่งก็ได้นะ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือ อาจจะมีคนที่เขามาขอพึ่งพาอาศัย มาทำให้เดือดร้อนนะคะ หรือว่ามาขอหยิบยืมเงินทอง มาขอเงิน มาชวนลงทุน ทำกิจการงานอะไรก็ตามนะคะ เพราะเขาเห็นว่าคุณนะค่อนข้างที่จะอยู่ดีมีสุข ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรนะคะ อาจจะเป็นคนในบังคับบัญชาก็ได้นะ หรือว่าเอ่อพนักงานที่ส่งของรับของก็ได้ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าการงานของคุณเป็นยังไง ช่วงนี้ให้งานสำคัญสุดก่อนเนาะ เอางานขึ้นก่อน การงานของชาววันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายนเป็นยังไงคะ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า The Emperor นะคะ Four of Cups นะคะ สี่ถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ Two of Swords นะคะ สองดาบค่ะ ในเรื่องการงานอาจจะ work from home ก็ได้นะ มีงานให้ทำอยู่เรื่อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นการ เอ่อ ทำธุรกิจการสั่งงานผ่านออนไลน์ การทำงานผ่านออนไลน์ ผ่านสื่อต่างๆก็ได้นะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย ไม่สบอารมณ์ อาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ ไม่เข้าหูเท่าไหร่นะคะ หรือว่างานที่ทำที่สั่งไปมันไม่ได้ดั่งใจ มีรายละเอียดปลีกย่อยที่แบบมันขัดหูขัดตาขัดใจ มันไม่เหมือนเวลาที่เราออกไปทำเอง ทำด้วยตัวเองอะ สั่งงานทางโทรศัพท์หรือทาง ทาง เอ่อ หน้าจอคอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่แนว มันไม่ใช่ทางนะคะ อืม ค่อนข้างที่ไม่ได้ดั่งใจ หงุดหงิดนิดนึง ก็ใจเย็นๆนะคะ บางที มันต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ก่อนนะ เดี๋ยวพอมันผ่านไปคุณก็อาจจะได้ไปทำในสิ่งนั้นนะคะ อยากทำเยอะแต่มันทำได้นิดนึง ไม่ได้ดั่งใจ ถือว่ายังมีงานให้ทำ ทำไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งหงุดหงิด อย่าเพิ่งเครียด บางคนไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วนะคะ มาดูกันต่อ แล้วการเงินล่ะคะ งานมีให้ทำ แล้วเงินล่ะ เรื่องเงินเป็นยังไงคะ การเงินของชาววันจันทร์ ตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ เมษายนนะ Temperance นะคะ Two of Wands นะคะ สองไม้เท้า Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า Two of Pentacles นะคะ สองเหรียญ Eight of Cups นะคะ แปดถ้วยค่ะ การเงินยังเหมือนกับ คุณยังหมุนเงินอยู่ได้นะ ยัง ยังสามารถที่จะดึงกระเป๋านู้นกระเป๋านี้ ไม่ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ทุกข์ใจหรอก แต่แค่เหมือนกับ เอ่อ มีการ มีการคิด มีการวางแผน มีการปรับตัว มีการ อ่า ปรับรับกับสถานการณ์ในอนาคตอะค่ะ ถ้าบางคนนะคะ อาจจะมีคนค่าใช้จ่ายกับการเดินทาง อาจจะด้วยตัวเองหรือว่าคนที่คุณรอคอยให้เขากลับมานะ เขาอาจจะกลับเข้ามาทำให้ เอ่อ คุณต้องใช้เงินจำนวนนี้ในการที่จะไปดูแลเขา อาจจะไปต้องจัดเตรียมที่อยู่อาศัยให้เขาแบบนี้ก็ได้นะคะ ในการกักตัวแบบนี้ก็ได้นะ คืออาจจะแยกห้องแยกพื้นที่ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เสียเงินเสียทองมาในการดูแลต้อนรับขับสู้นะคะ งั้นมาดูการงานการเงินมาความรักค่ะ ใครที่รอความรัก ขอดูสถานการณ์ความรักของคนเกิดวันจันทร์นะคะ อุ๊ยฮะ Five of Wands นะคะ แปดไม้เท้าค่ะ The Sun โอเค ถือว่าดี เอ้ย ห้าไม้เท้านะ Five of Wands ห้าไม้เท้า แล้วก็ The Sun เมื่อกี้โอพูดแปดหรือเปล่าจำไม่ได้ละ ไอเออไม่ใช่ eight ขอโทษ Seven of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ Judgment นะคะ The Fool ค่ะ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดคุยโต้เถียงโต้แย้ง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่คุณ คุณไม่เข้าใจหรือคุณรับไม่ได้อะ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วอะค่ะ อาจจะมีปากเสียงกันขำๆ เดี๋ยวก็ดีกันเอง คือคุณรู้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป เรียกว่าเพื่อความบันเทิงในชีวิตในครอบครัวค่ะ ไม่มีอะไรเนอะ แก้เหงาปากว่าอย่างนั้นเถอะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเรื่องสุขภาพของคุณมีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงไหมคะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ Six of Swords นะคะ หก ดาบ อืม Eight of Swords นะคะ แปด ดาบค่ะ Ten of Pentacles นะคะ สิบ เหรียญค่ะ Six of Cups นะคะ อ่า หกถ้วย คือเรื่องสุขภาพนะคะ คุณอาจจะมีอาการปวดหัวปวดตาปวดตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ คือค่อนข้างปวดเมื่อยแหละ อาจจะเกิดจากการที่เดินทางไกลก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความเครียดความกังวลจากการที่เป็นห่วงคนอื่น หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวว่า เอ่อ ลูกเต้าญาติพี่น้องครอบครัวอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยสบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้หนักหนามากนะคะ หวังว่าจะแค่เจ็บไข้ได้ป่วยแบบนั้น อืม ไม่ได้ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่ออะไรมากมายนะคะ ก็ยังดูแลกันได้ดี อาจจะเสียเงินเสียทองไปช่วยเขาหน่อยนะ คน คน คนห่างคนไกลค่ะ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสมากนะ เขาดูแลตัวเองได้นะคะ หรือว่ามีคนดูแลเขาอยู่ ตัวคุณเองก็อย่าเครียดแล้วกันนะคะ แล้วก็ระวังสุขภาพของตัวเอง เรื่องความกังวลความเป็นห่วงมากกว่า งั้นขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอยากจะเตือนอยากจะสรุปอะไรให้คนเกิดวันจันทร์คะในช่วง สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Strength ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้า Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เอ่อ เรื่องที่คุณที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่า เอ่อ บางทีค่ะ คุณ คุณอาจจะคิดอยากจะ ลงทุน อยากจะทำอะไร เป็นสิ่งที่คิดมานานแล้วแหละ อยากจะทำแล้วเริ่มที่จะเลือกขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อการทำอะค่ะ ก็ มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ แต่อย่าไปมองว่าคนอื่นเขาได้อย่างนั้น คนอื่นเขาทำอย่างนี้ เราได้อย่างงู้น คือบางทีอะเลือกจากสิ่งที่คุณอะอยากจะทำมากที่สุด คุณเลือกจากสิ่งที่คุณชอบนะคะ ลงทุนเลือกกับสิ่งที่คุณชอบ แล้วคุณสามารถไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนคุณจะทำมันได้ แต่อย่าทำทั้งหมดนะ เอาแค่สิ่งที่คุณต้องการทำจริงๆ แค่อย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ แค่นิดๆหน่อยๆพอนะคะ เอาแค่เป็นพอกระใสพอสนุกพอนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าตรงไม่ตรงยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะ ก็ครั้งแรกสำหรับการทำรายวันของโอ๋นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ